โอ้โห
ไงวะเนี่ย
ไหนขอใหม่ขอใหม่
ซ้อมวันนี้ก่อน
คอหักตาย
เอาลงมา มึนไหม
ไม่เหมือน พี่ถอยดิอย่างนี้ แล้วก็
ยิงก้นยิงก้นลงมาเลย
โอเคอันนี้มันเตี้ยไง
อ่ะลอง
มาเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่มันจะเริ่มจากผมยืนตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ยืนตรง
ไม่พี่ก่อนหมุนอ่ะมันต้องกระแทกก่อนป่ะ พี่เขาเตะ
ตอนนี้เบาๆก่อน
เป็นนะครับเป็นตอน10 ฉาก 4นะครับนักแสดงมีอภิรุธเท่งเดี่ยวจากครับ
ยืนขาขึ้น นั่นแหละ
เดี๋ยว
เก็บแรงไว้คัดอื่นด้วยนะ อีกหลายอันนะ
เยอะเลย
อีกหลายอันนะเก็บไว้ด้วย
เราเอาแค่ จะเตะเข้าไปลากยาว
แค่นี้
ทวนทีนึง เดี๋ยวขอทวนทีนะครับ สมมติปุ๊บหมุนปั๊บ โอเคปุ๊บหมุนไปเนี่ยปุ๊บ อันนี้ใช่ไหม อุ้ยเลย
Action Action.
แล้วตอน action เหรอ
จะถ่ายทุกเฟรมไม่ได้
มีคิว action
ถ่ายทุกเฟรม
แตกแล้ว
ใครไม่ใส่รองเท้าวะ
กล้อง set and action
พี่หนุ่มขอเป็น dolly ดีกว่า
เนี่ยมาแล้ว
เสื้อยังไงมันก็เปิด
Set and action.
รองเท้าแม่งจะหลุดแล้ว
รองเท้าอย่างนี้เลย
โอ้ยเลยขาด
ไอ้หัวเลยบอกให้นั่งอยู่ตรงนี้ไปไหนอ่ะ เออบอกให้นั่ง